ก็ความยาวก็อยู่ประมาณสิบสองเมตรครับเป็นรถชั้นเดียว เป็นรถทรงโบราณนะครับ โอ้ ตรงนี้ เป็นห้วยด้วย ดีนะครับที่จอดอยู่ในโกดังผมว่าน่าจะจอด ไม่ต่ำกว่า อืมไม่ต่ำกว่าแปดปีแล้วมั้งครับผมว่าเนี่ย หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยว ขอขึ้นไปดูเครื่องก่อนก็แล้วกัน ช่วยครับ ปุ๊บ โอ้ผมตกใจหมด